ครับ ในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับไปจนถึงปูนนะครับมาสิบสองปนาเมืองจีนบนนะครับมา มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่นไตยวนไตลัวะไตลื้อไตเขินไตยองนะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับ หมู่นี้เปิ้นใจ ภาษาเขียนเดียวกันนะคืออักขระล้านนานั่นนะครับ แต่สำเนียงการอู้นั้นมันก็ ผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับแต่ฟังกันรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับอ่า ก็อย่างว่านะครับมาบัดเดียวเนี่ยมันผ่านมาอยู่ สิบรุ่นสาวรุ่นสิบเจนสาวเจนแล้วนะมาก็ มาถึงปลายๆแล้วนะบัดเดียวเนี่ยภาษาล้านนาเปิ้นก็ถ่ายทอดกันมาตามสายของเปิ้นแล้วครับอ่า สายของไผ่ของมันนะครับมาบัดเดียวเนี่ยปลายๆแล้วมันโหก่อนนะครับมันบอกโหไผ่เป็นไผ่แล้วนะครับเห็นไหมอ่าก็ อันผสมปนเปกันไปหมดแล้วนะครับเห็นไหมอันส่วนใหญ่แล้วภาษาล้านนามันก็เขียนเหมือนเหมือนกันนะครับมีบางตัวที่มัน นิยมเขียนแตกต่างกันไปนะครับมันก็ เราจะหันมาเราก็จะไปว่าเปิ้นเตือนนะครับว่ามันผิดมันถูกนะครับเรามาวิเคราะห์กันตามหลักภาษาล้านนากันไปเลยนะครับ วันนี้มันจะถึงคำว่า กอบอหรือก็บอนั่นแหละครับเห็นไหมท่านท่านลองมาดูนะกบกบนะกบมันกบได้นะกบได้กบอย่างนั้นนะกบได้กบอย่างนั้นนะครับมัน คำนี้มันภาษาล้านนาเปิ้นเขียนว่าอ่าก็นะครับคำว่าก็ ก็บอนั่นแหละก็บอนะแต่เปิ้นอ่านว่าก็บอนะครับ ก็เอามาเขียนไอ้ไอ้ไอ้ตามหลักภาษาล้านนานะครับมาก็มันต้องใช้ไม้ก่อนะครับไม้ก่ออืม อ่าใส่ไม้ก่อครับไม้ก่ออันนี้มันอ่านว่าอย่างอ่านว่ากอนะครับอันนี้มาเสียงสามัญนะกอนะครับอืม ใส่ไม้ยอลงไปนะครับมาอัน ก็เห็นไหมอ่าก็เห็นไหมอ่าได้เลยนะก็ได้เลยนะก็บอก็เหมือนกันนะครับบออ่า บอก็เหมือนกันนะครับบอมันก็อ่าเห็นไหมอ่า อ่า ไม่ก่อ อ่า บออ่าไม่เยอะ อ่า บอเห็นไหมอันนี้ก็ เสียงโทปกตินะครับอันนี้ บอ เสียงเอกนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมเสียงโทปกติกับเสียงเอกนะก็ก็บอนะก็บอนะเห็นไหมกำนี้เปิ้น โบราณมันว่าไอ้กำบอกกันเนาะกำบ่อนี่มันเปิ้นบอกว่าเขียนอย่างอี้เปิ้นว่า อัน อืมมันไปเหมือนกับว่าบ่อน้ำบ่อหินบ่ออย่างว่า <laughs> เปิ้นก็เลยอ่าโบราณเปิ้นก็เลยตัดออกเห็นนะครับมาไอ้ไม้ยอนี่เปิ้นมาใส่แล้วนะครับมาอันตัว อ่าอะกันย้อนนะพวกก็บ่ใส่แล้วก็เหลือไม้กังมนอยู่อีตัวเดียวนะก็แม่ อันอ่าโบราณเบื้องต้นแล้วพวกก็เขียนเต้าอี้แล้วก็เปิ้นอ่านว่าบ่อนะครับแม่แม่ก็อ่านอ่าน ปกตืนโบราณเลยนะครับอ่ารุ่นแรกเลยนะครับอ่าเปิ้นพวกก็เขียนได้เต้าอี้บ่อนะครับแม่อ่า อัน อันไอ้ บ่อเปิ้นได้นะบ่อได้นะอันอันก่อกันนะแนวทางเดียวกันนะครับ อันอันบ่อนี่ได้แล้วนะครับบ่อไม้นะครับอันนี้บ่อไม้นะอันก็ก็นี่มันก็คือเหมือนกันนะก็คือเอาแบบไอ้ไอ้ เหตุผลเดียวกันกับไอ้ไอ้นี่แล้วก็มาเพราะว่ามันอันนี้มันก็อันนี้มันก็อ่านว่าก็นะครับก็เนี่ยพวกก็พวกก็ว่าเอ๊ะมัน มันมันไอ้ยุ่งยากหน่อยนะพวกก็เอาตัดให้มันเหลือเหมือนกับบ่อเนี่ยนะครับมาพวกก็ เปิ้นก็อัน เอาออกเหียนะครับ อันไม่เยาะนะไม่เยาะก็ไม่ก่อเนี่ยเห็นไหม ก็เหลืออัน อ่าเหลือเต้าอี้เห็นไหมเหลือเต้าอี้ไม่กังวลเนี่ยเปิ้นอ่านว่าก่อนะครับอ่านี่เปิ้นเขียนมาตั้งแต่โบราณนะครับก่อกับบ่อเนี่ยเห็นไหม ก็มันเสียงโทปกตินะครับอ่าบ่อนี่มันเสียงเอกนะครับก็บ่อนะแต่เวลาอ่านเปิ้นออกเสียงว่าก่อบ่อนะครับอืมเห็นไหมอ่าก็อันนี้มันเป็น เป็นการเขียนมาตั้งแต่โบราณนู่นแล้วครับมาผมเองผมไม่ได้ดัดแปลงตามนั้นนะเพราะมันถ้าความจริงไม่ถ้าจะให้มันออกเสียงเองไม่ต้องใช้ตกกะนะครับกอบอนะ แต่เปิ้นจะเขียนแบบนี้มันให้มันเหมือนไอ้ไอ้เสียงไทยน่ะก็นั่นนะอันภาษาไทยว่าก็ใช่ไหมก็กำนี้มันก็แปลกๆดูนะครับ ท่านก็ไปพิจารณากันนะครับ โบราณเปิ้นเขียนมาอย่างอี้ผมก็ผมอธิบายไปอย่างอี้นะครับอ่า อันเห็นไหมได้เลยไหมได้ไหม ก็บอนะครับก็บอแต่เวลาอ่านออกเสียงอ่านก็บอ เห็นไหมอ่าอันนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับอ่าอ่าอ่าอันตัวที่สองแล้วครับ อันนี้ได้นะกอบอเนี่ยก็บอเนี่ยนะอ่าอันตัวที่สองแล้วเปิ้นบอกว่าเอาอย่างนี้นะครับมา เอาเอาตัวก้ากับตัวบ้าตัวบ้านี่มาซ้อนกันเนี่ยมันยาวนะครับมันยาวนะอันนี้รุ่นเอ่อ รุ่นหลังๆนะนะครับมารุ่นเอ่อ โบราณรุ่นยุคหลังๆนะเปิ้นเอาเนี่ยนะคำว่า อันกอบอเนี่ยนะกอบอเปิ้นเอาเอาเขียนเป็นตัวเดียวกันเนี่ยอ่าเปิ้นก็ใส่ไม่กังมนตัวเดียวเนี่ยอ่านเนี่ยก็เต้ากับตัวหน้านะครับ ก็อ่านว่ากอบอนะก็กอบอกอบอได้กอบอมี <laughs> กอบอมีหยังอ่าก็มันไม่ใช่ก็บอมีหยังนี่มันใจแล้วก็ไม่ใช่ก็นะครับกอบอนะมาเปิ้นอ่านว่ากอบอ ก็บ่ได้ก็บ่มีมันก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับมาก็ ก็ได้อย่างนี้นะครับก็เขียนหลักหลักหลักการเขียนไอ้ไอ้กำว่าไอ้ไอ้ก้อบ่อเนี่ยอ่านว่าก่อบ่อเนี่ยก็มีอย่างนี้นะครับก็บ่ยากนะครับเห็นไหม อันมันจะไม่ยากตอนนี้ว่าเราจะไปอ่า ขยายความเมื่อคนอื่นได้หู้นะฮะตัวนี้ก็มันยากตอนนี้แหละครับอ่า มันยากตัวนี้เพราะว่าภาษาล้านนาของเราเป็นภาษามันตายไปแล้วนะครับ คนที่มันเรียนฮู้ภาษาล้านนามีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้นะมีน้อยนะครับเพราะนั้นเราจะ คือเอาไปขยายความคนอื่นในหูนะตัวเราต้องใช้ภาษาอื่นๆนะครับมาเทียบเคียงนะครับมาเพื่อเป็นภาษาล้านนาเนี่ยก็คือ เปิ้นฮ้องว่าปริวัตินั่นแหละครับอ่า อันภาษาที่มันใกล้เคียงภาษาล้านนาของเราหน่อยก็คือภาษาไทยนะภาษาไทยนะเพราะมันเกิดมาจากที่เดียวกันแล้วครับอ่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ผมเองผมได้ใช้หลักการของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาเปิ้นตกลงกันไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับเปิ้นตกลงกันไว้ว่านะครับ การที่จะเอาภาษาไทยเนี่ยมา อ่าปริวัติเขียนเป็นภาษาล้านนาเนี่ย ทำล้านนาเนี่ยก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับก็แบบที่หนึ่งนะครับ เปิ้นจะเอาไว้บันทึกนะครับหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับมาเห็นไหมอันหลักการมันก็บอกว่าเอาภาษาไทยนะมาเทียบเป็นอักขระล้านนานะครับมา เปิ้นจะเอามาทุกอักขระทุกไม้นะไม้ก็คือสระนะครับทุกเครื่องหมายนะเครื่องหมายคือไม้กงไม้กังไหลไม้อย่างสะปะนะเป็นไม้พิเศษในภาษาล้านนานะ เปิ้นจะเอามาหมดนะครับมาทีนี้มันยุ่งยากนะครับเฮาไม่ได้ใจเฮาบอกโอ้ถึงแล้วนะครับอาโอ้ถึงแล้วก็เฮาโอ้ถึงแบบที่สองเลยนะครับ แบบที่สองหลักการมันมีอยู่ว่านะครับ เอาภาษาไทยเนี่ยมาอักษรไทยอ่ะมาปรับเทียบมาเป็นอักขระล้านนาตำบลบุญน่ะแล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมประสานกันไปนะครับบางครั้งไม้หรือสระมันมาตรงมาตัดกันก็ สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ ก็หน้าตามออกแบบไทยๆนะครับ แต่เวลาอ่านนั้นนะท่านจะต้องนึกว่าอันภาษาเหล่านั้นเป็นภาษาล้านนานะครับ ก็ต้องใจหลักการภาษาล้านนาอ่านนะครับแบบที่สองเนี่ย คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะอย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้ท่านเห็นว่าเป็นตัวคอควายนะครับ แต่เวลาอ่านนั่นนะท่านจะต้องนึกว่าไอ้นี่มันเป็นตัวกะนะครับมาบนเทียบมาเป็นจาก เอาเอาตัวคอควายนะมาเทียบมาเป็นตัวกะนะครับมาเพราะฉะนั้นมันจะต้องอ่านเป็นตัวกะนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คนทั่วไปมันอ่านเข้ามาอ่านแล้วมันบ่เข้าใจมันก็ผิดเพี้ยนกันนะผิดเพี้ยนกันไปมันก็ อ่ามันก็ อืม มันก็จะทำให้มัน เสีย เสียสำเนียงไอ้ไอ้ไอ้ภาษาล้านนาไปนะครับคนทั่วไปก็ต้องไปอ่านแบบที่สามบุญนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้แบบที่สองเนี่ยมันเอามาอู้ไอ้แบบที่สามเนี่ยก็อู้กำนะเอามาอู้แบบที่สองเลยนะ เอาตัวควายมาเทียบเป็นตัวกะเนี่ยไหมอ่า ก็ก็บ่อนะครับก็อันไม้กังมนเนี่ยครับบอกมาตัวแล้วนะครับแบบที่หนึ่งไปเอามาตัวนะไม้กังมนอย่าเอาไว้ตรงบนนี่นะครับไม้กังมนอ่ะ อันแบบที่สองนี่เขาเอามาเทียบแล้วก็บูรณะคำศัพท์ของปะเหนียนะมันก็ก็ไม่ก่อนั่นนะครับไม่ก่อนะครับ ก็นะครับก็ก็อันก็มันต้องใส่เอ่อไม้เยาะแล้วครับไม้เยาะอันเนี้ยมันความจริงมันมีไม้เยาะอย่างนั้นนะเขาก็ใส่ไม้เยาะเข้าไปอ่ามันก็ออกเสียงโทนะครับข้อเนี่ยข้อก็อ่านว่าก้อนะครับเห็นไหม อ่านว่าก้อนะครับอ่าอ่านว่าก้อนะครับ อ่านว่าก้อนะครับอ่าอ่าน อ่านก้อเนี่ยมันก็ออกเสียงกอนะครับเห็นไหมเขาก็ อ่าได้เลยไหมก้อนะครับอืม อ่าถ้าก็แบบแบบไทยมันป้นเขียนอย่างอี้นะเห็นไหมอ่าเขาก็อนุโลมอนุโลมบูรณะคำศัพท์มันเป็นได้อย่างอี้นะบูรณะคำศัพท์มันเป็น ตัวนี้นะครับเห็นไหมอ่าเอาก็อันนี้มันก็ก็นะครับอ่าอันนี้ก็ก็ไทยเห็นไหมก็ไทย ก็บ่อบ่อนี่มันก็อ่าบ่อเห็นไหมตัวบะนี่มันก็บ่อใบไม้นะครับอ่าอันนี้เขาเอามาแค่ไม้เหยาะก็พอแล้วนะครับเห็นไหมอ่า บ่อเห็นไหมไอ้ไม้กังมนเนี่ยมามาตัวแล้วเห็นไหม เขียนตัวนี้เลยมาก็บ่อเห็นไหมได้นะฮะก็บ่อเห็นไหมอันตัวหลังอันตัวที่สองแล้วครับ ตัวที่สองก็ก็บ่อก็เหมือนกันนะก็มาก็อ่า อ่าก็นะครับ อ่าก็บ่อเห็นไหมอ่าก็บ่อได้เลยเห็นไหมอ่า ไม่ใช่อ่านว่าข้อบ่อนะครับอ่าอ่านว่าก็บ่อนะครับอ่านว่าก็บ่อแต่เวลาไปเจอใน ในข้าวในกระลุงในอย่างก็แล้วแต่นะครับมาที่เปิ้นเขียนเปิ้นอ่านออกเสียงว่าก่อบ่อนะครับ <laughs> อันคำว่าก่อบ่อเนี่ย ก็มันเป็นอย่างนี้แล้วก็มามาหูเนี่ยอะไรแล้วครับมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เอาไว้ให้มันคนที่เพื่อนเรียนรู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อันภาษา อ่าปริวรรตแบบที่สามนะครับคนที่บ่เรียนรู้ภาษาต้องไปอ่านในภาษา อ่าภาษาไทยปุ้นนะครับอืมภาษาอันเอา ปริวรรตแบบสามนะเปิ้นเอาภาษาไทยมา อ่าสะกดเขียนนะครับหลักการของว่า แบบที่สามนะเอาภาษาไทยสะกดเขียนตามภาษาล้านนาทั้งบนพุ่นนะตามเสียงออกมาเขาบอกพ่อให้ก็ได้นะเขาบอก เอาเอาภาษาไทยเสียนสะเขียนสะกดเขียนแล้วนะก็บอนะครับก็บอหรือกอบอเนี่ยก็ เขาได้ยินเสียงก็แล้วเขาก็เอากอไก่เขียนแล้วก็ก็อันนี้ก็อะไรไหม ก็ไทยนะฮะก็บอนะครับ ก็บอ อ่าได้ไหมก็บออันแต่ก็บอเนี่ยเปิ้นอ่าเวลาอ่านแต่แต่ในสำเนียงอันนั้นเปิ้นอ่านว่าก่อบอนะ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับมันก็เป็นอย่างอ่านนาภาษาละนา อันตัวที่สองเนาะก็ก็บอเหมือนกันอ่า ก็บอเห็นไหมอ่าเห็นไหม ก็บอก็ก็บอเหมือนกันเห็นไหมอ่าก็ก็บอนะครับ ก็ได้เยี่ยนไหมอ่านอ่านภาษาปริวรรตแบบที่สามก็เขียนว่าก็บอนะแต่อ่านว่าก็บอนะครับ <laughs> ก็เนี่ยได้ละครับมาภาษาล้านนาเพิ่นมาอย่างอี้แล้วก็ผมก็เขียนอธิบายไปอย่างอี้แล้วนะครับเห็นไหมอันแบบที่สองนั่นก็มีอาการอนุโลมนะท่านจะเขียนตัวคอควายไม่เอกก็ได้นะครับมาหรือ เอาก็ไทยก็ได้นะก็ก็อนุโลมนะครับอนุโลมก็บอนะครับเห็นไหมก็บอนะครับอันภาษาล้านนาผมก็เขียนได้อยู่สองแบบอี้นะอัน เป็นไอ้ไอ้ไอ้ภาษาล้านนาเบื้องต้นไอ้ยุคแรกๆพวกเขียนแยกกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่าลูกหลังๆปลายๆมาพวกเอามาซ้อนกันเนี้ยนะครับเห็นไหมอ่าพวกก้อบอนะเป็นก้อบออย่างนี้นะครับ ครับอ่าก็เขียนได้อยู่สองแบบท่านเอาไปพิจารณากันนะครับวันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ